สวัสดีครับ พามาชม d-max SLX นะครับ ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ เป็นสีเทาโรงงานครับ พามาดูรอบนอก จัดทรงมาให้หล่อๆครับ ล้อแม็กสิบแปดโหลดจัดทรงท่อหน้าเพลาให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย ครับ เดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆ ภายนอกก็เดิมๆ การันตีเลยว่าไม่มีชนแน่นอนครับ เดิมทุกจุด สีสวยนะครับ สีสวย สีนี่ผมเก็บมาให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เดิมมาซีดครับ เดิมมามีริ้วรอย อันนี้บอกกันตรงๆนะครับ นี่รอบนอกก็สวยเลยครับ แต่รับประกันคันนี้รถไม่มีชนแน่นอน อ่า เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่อง เครื่องก็เดิมๆมันครับ เครื่องไม่ได้ตกแต่งอะไรครับ เครื่องเดิมๆเลย นะ เครื่องเดิมๆเลย แค่เปลี่ยนหม้อน้ำเป็นหม้อน้ำปีเนียมมาเฉยๆครับ นี่คานหน้าก็เดิมๆนะครับ นี่คานเดิมนะครับ <laughs> ไม่ได้พ่นสีใหม่นะครับ นี่เดิมๆครับ คานเดิมนี่ไม่เคยแกะนะครับ นี่ นี่น็อตไม่เคยแกะนะครับน็อตไม่ขยับ เดิมนะครับ นี่ศูนย์เจ็ดแท้ครับ นี่ นี่ เดิมนะครับ นี่ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนี่ น็อตไม่ขยับนะครับ ซอกอะไรนี่เดิมหมดครับ เครื่องก็เดิมๆครับ เครื่องก็เดิมๆแห้งๆอ่ะ สติ๊กเกอร์ฝาโปรงอะไรอยู่ครบครับ อ่ะเดิมๆอ่ะเดี๋ยวพามาดูภายใน นี่ไฟหน้าจะเป็นไฟสามชั้นครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ มากับรถนะครับ เป็น เดิมโรงงานมันครับ กระจกข้างนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ นี่ กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ เบาะกำมะหยี่ นี่เบาะกำมะหยี่ นี่ สติ๊กเกอร์อยู่นะครับ อ่า เม็ดอาร์คเดิมนะครับ เดิมทั้งซ้ายทั้งขวาครับ ไม่มีชนแน่นอนคันนี้ ภายในเรียบร้อยครับ เพดานยังสวยๆครับ มีดิฟฟี่ให้หกตัวครับ วัดบูอีกตัวหนึ่ง ยังพวงมาลัยเดิมๆไม้ฟาดนะครับ เลขไม้สองแสนต้นๆครับ นะ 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 ฝากไว้ด้วยนะครับ D-Max ปี ศูนย์เจ็ด สีเทาครับ เป็น เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ครับ สีเทาเดิมโรงงาน อ่า จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ